พญานาคเป็นสัตว์กึ่งเทพ มีรูปร่างคล้ายงูใหญ่ มีหงอน ดวงตาสีแดง และมีเกล็ดหลายสี จะอาศัยอยู่ในบาดาลหรือใต้เขาหิมพานต์ มีอิทธิฤทธิ์และวาสนา สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์หรือสัตว์อื่นๆได้ พญานาคเป็นเจ้าแห่งท้องน้ำ และบางแห่งเป็นเจ้าแห่งท้องฟ้า มีความเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน มีความสำคัญในการบูชาและประเพณีต่างๆของคนไทย โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับคนที่มีสายเลือดพญานาค หรือมีพญานาคคุ้มครองกาย จะมีลักษณะนิสัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นคนที่เกลียดคนโกหกมาก เกลียดคนที่ผิดสัจจะมากที่สุด สอง เป็นคนที่มีวิบากกรรมเรื่องความรัก คือต้องรักอย่างเข้าใจ สาม เป็นคนที่มีบุคลิกดูเจ้าชู้ ดูมีเสน่ห์ แต่ถ้าได้รักใครจะรักหมดใจ ถวายชีวิต สี่ เป็นคนที่ใจร้อน ถ้าหลุดคือมารร้ายดีๆนี่เอง แต่สามารถกลับใจได้เสมอ ห้า เป็นคนเจ้าสำอาง รักสวยรักงาม ใช้เงินเก่ง ชอบท่องเที่ยว หก เป็นคนที่ใจนักเลง ใจถึง แต่ถ้าอ่อนโยนก็จะละเอียดอ่อน อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย เจ็ด เป็นคนที่มีจิตสัมผัสพิเศษต่อเหตุการณ์ต่างๆ มักจะมีนิมิตถึงอดีตชาติบ่อยๆ แปด เป็นคนที่รักคนยาก แต่ถ้าได้รักใครสักคนจะรู้สึกผูกพันมาก เก้า เป็นคนเบื่อง่าย ขี้งอน ขี้น้อยใจ โมโหร้าย ยอมหัก ไม่ยอมงอ สิบ เป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญ ไหว้พระ ปฏิบัติธรรม ถือศีล ภาวนา สิบเอ็ด เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต มีความละอายใจต่อบาป ยิ่งในศักดิ์ศรี เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ